TikTok Creator TikTok Shop Creator เรียนฟรีในกลุ่มปิด มีจริงไหม สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ตรงนี้มีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากกดนะครับ แล้วก็แชร์ไปที่story ของคุณเพื่อส่งต่อความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆของเรา จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรือนักไลฟ์สดนะครับ ในรูปแบบของเครือข่าย นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีหลาย ๆ คนเนี่ยเข้าไปนั่งเรียน คือตอนนี้นะครับกูรูใน TikTok เยอะ โค้ชครูใน TikTok เยอะ แต่ก่อนเนี่ยเราจะเจอคนบางคนเนี่ยมาในรูปแบบของนักเครือข่าย แต่ปัจจุบันตอนนี้เปลี่ยนผันแล้วตัวเองเนี่ยมาเป็นกูรูมาให้ความรู้ แล้วก็ อยากเขาก็จะไลฟ์สดให้ความรู้พวกคุณทั่วไปนี่แหละ แล้วก็จะมาชวนคุณเข้าไปในกลุ่มปิดนะครับ เพื่ออะไรเข้าไปในกลุ่มปิดเพื่อ เขาบอกว่ามันมีเรียนฟรีในกลุ่มปิด ในกลุ่มปิดจะมีคนเยอะแยะเลยพอคุณเข้าไปในกลุ่มปิด คุณก็จะถูก motivate ด้วยภาพความสำเร็จของคนนั้นของคนนี้ของคนนู้นอ่ะคนนั้นมีบ้านมีรถมีเงินมีทอง อันนี้มาแล้วครับในรูปแบบของเครือข่าย จริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ในกลุ่มปิดเนี่ยคุณเข้าไปเนี่ยกลุ่มมันชื่ออยู่แล้วครับว่ากลุ่มปิด กลุ่มปิดอะไรครับ ปิดการขาย เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องเข้าใจด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ คนที่คุณเข้าไปเนี่ยถ้าคุณอยากเรียนนะครับ อยากเรียนจริง ๆ คุณถามเขาเลยคอร์สเรียนเท่าไหร่อะไรยังไง เรียนมีหัวข้ออะไรบ้าง เหมือนที่ผมทำคลิปบอกเห็นไหมครับว่าบทเรียนนี้นะครับ มีบทเรียนเขาเรียนในกลุ่มแบบนี้ มีบท 1 2 3 แบบนี้ อันนี้เขาเรียกการเรียนจริง ๆ นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าบอกว่าอ่ะพี่อยากเรียนรู้เพิ่มไหมพี่อยากเรียนรู้เพิ่ม พี่อยากเก่งเพิ่ม พี่ไปเรียนรู้เลย ผมมีสอนในกลุ่มปิด อันนี้ปิดแน่นอนครับ เข้าไปเนี่ยปิดการขายคุณแน่เลยจะเปิดบิลเท่าไหร่ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นอันนี้ เข้าใจตรงตามนี้ แล้วก็ฝากช่วยกันแชร์สำหรับคนที่เคยเจอแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อเตือนนะครับ ให้ เพื่อนๆของเราที่เป็นมือใหม่ใน TikTok เนี่ยไม่หลง กลยุทธ์แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้จัดแบบนี้นะครับ โอเคไหมอ่ะติดตามช่องตุ๊กด้วยฝากแชร์นะครับ